ไม่จะจะบอกว่าจริงๆอ่ะอย่างที่บอกครับว่าปกติตัวเองอ่ะจะไม่ค่อยรับอาหารเสริมถ้าไม่ได้ดูมาก่อนคือหมายถึงว่าจริงๆเราค่อนข้างจะจะเลือกต้องบอกอย่างนี้นะถามคิวได้เพราะปฏิเสธก่อนหน้านี้ปฏิเสธหลายรอบเลยเพราะว่าเข้าใจว่ามันคือยาลดอะไรสักอย่างไม่ได้อ่านไง
รับอะไร ครับ ใช่ ครับ
เข้าใจผิด
อ่า
หนึ่งกล่องมีสิบค่ะ
ใช่ใช่เขาเข้าใจ
คุณพี่คะอย่างนี้เราปรับการใช้ชีวิตปรับกินตามใช้ชีวิตได้ไหมอย่างเก่งกินเย็นกับดึกเราก็ไปเริ่มกินมื้อแรก
คือ
ถูก
ใช่ไหมครับ
ก็ก็ได้ครับแต่แต่อย่างที่ผมบอกว่า
พี่เก่งกินเที่ยง
ตัวเนี้ย
เที่ยงแบบเย็น
มันเหมาะกับคนที่อยากได้ตัวช่วยว่าเราไม่อยากให้น้ำตาลเข้าร่างกายเยอะในแง่ที่ว่าจะเป็นโรคในอนาคตก็ตามหรือเรารู้สึกว่าเรากินแป้งเยอะมากต่อวันคือแนวโน้มคนเป็นเบาหวานเยอะมากในประเทศไทยเพราะเรากินหวานไง
เที่ยงแล้วหกโมง
เนาะ
เขาบอกว่าพี่พีพูดคล่องข้อมูลในหัว
จริงๆ
ก็อยู่ไม่ถึงไอ้นี่
เลย
ใช่พี่พีข้อมูลอยู่ในหัวแน่นมากเลยอ่ะดีใจอ่ะได้เจอเพราะว่าเหมือนเราเป็นคนกินเนี่ยพี่แก้มบุ๋มเราก็อยากอยากถามอ่ะนะบางทีเราก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยวันนี้เหมือนมานั่งถามเหมือนพี่เก่งแกถามแกถามยังไงพี่เก่งถามตัวตัวนี้นะ
ก็
งั้นเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วเนาะยังไงลูกค้าก็
เลยเหรอแม่
อะไรเหรอ
อย่าพี่หน่อยบอกให้หนูแต่
หน่อยอ่ะ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้สามใช่เมื่อกี้สามทุ่มลงได้แล้วพี่อยู่ข้าว
ปกติอะผมไม่เคยต่ำกว่าสามชั่วโมงเลยนะ
ใช
โอ้
่
พี่
แล้วหนูก็เลยบอก
พี่หน่อยก็เป็นคนแบบนี้พี่พี่ขาอยากชวนทุกคนกินข้าว
หนูคุยกับน้องยิปอะ ยืนกันห้าชั่วโมงปกติ
เหนื่อยแล้วตอนนี้
ส่วนลงไร
ชอบมาก
เขาบอกว่าลงเร็วมากไม่ชิน
ไม่ชินเดี๋ยว
จริงเหรอไลฟ์
มีผลกับไตไหมคะ
อีกนิดอีกนิดอีกนิดเดี๋ยว
คุณไอไม่
โอ้ย
พี่พี
โกหก
ถ้าถ้า
เออ
ถ้าไตต้องปรึกษาหมอเลยอันเนี้ย
ใช่
ถ้าไตนี้แบบต้องปรึกษาหมอเลยมีผลกับไตไหมไม่มีถ้าคุณยังไม่มีค่าไตแต่ถ้ามีค่าไตแล้วปรึกษาหมอก่อน
อ่าต้องมีโรคประจำตัวปรึกษาหมอนะครับ
อ่ะ
ตลกคุณหน่อยอ่ะ
เอาหนีไปห้องน้ำ
เอาแล้ว
ใช่พี่หน่อย
พี่หน่อยตลกมาก
ใช่พี่หน่อยพี่พี่ไปเข้าห้องน้ำ
พี่ตั้งแต่
เธอเธอ
พี่หน่อยพูดหน่อย
สามทุ่มแล้วลงไปแล้วครับพี่หน่อยหิว
เขาไม่ยอมลงเธอไปเอาอันนี้ที่เขาขอมาโชว์เลยผัดเผ็ดกระดูกหมู
ไม่แต่หนูจะบอกว่า
อุ้ย
พี่บุ๋มโชว์ยอดนิดนึง
หรือว่าเราเล่นกันไหมเล่นเล่นเล่นตรวจน้องคิวกันเล่นเล่นไหมน้องคิวอยากตรวจไหมคะอยากตรวจน้ำตาลไหมลูกอ่ะเอาไหมคะพี่หน่อยให้ลองกิน
product ที่ยังไม่เคยวาง ได้ ตรวจได้ค่ะ
มันนานกว่าจะได้ลงไลฟ์
เลย
อ๋อใช่
จะไปกินข้าว
อ่ะหนูพูดจริงๆว่ามันไม่ได้แบบเอ้า
โอ้อีกนิดนึง
เธอ product ที่ยังไม่ขาย
คอมก็ใช้ไม่เป็น
pre-order แล้วพี่พีพูดแบบนี้แล้วด้วยความที่ปนัปนัญชิตาทางแบรนด์อ่ะเขาปูเขาปูเรื่องราวมาดีอยู่แล้วแล้วคิดดูดิได้ขนาดเนี้ย
ไม่หนูพูดจริงๆว่าเราไม่ได้พูดอะไรกันเยอะ
ไม่ได้พูดอะไรกันเยอะเล่าให้ฟัง
พี่พีอธิบายเป็นแบบวิชาการมา
ใช่
แต่สี่แสนอะ
ไม่ได้ขายของเลยค่ะมานั่งพูดกัน
เราจะบอกว่าเอาขายของ
อ่ะพี่เก่งพูดเลย
ตอนนี้ราคานี้ราคาดี
ราคา
อ่าพี่แก้มบุ๋มราคาดียังไงครับพี่แก้มบุ๋มเมื่อคืนอ่ะพี่เอซื้อจากพี่หน่อยนะพี่แก้มบุ๋มพี่หน่อยพี่หน่อยขาย
ที่ใช่ แพงกว่า
สิบกล่องห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พี่เอยังไง เออแล้วตังค์ทอนหนึ่งบาทก็ไปเอามาจากกระเป๋าพี่เอครับพี่แก้มบุ๋มค่ะ
ไม่หนูว่าพี่เอโดนอย่างนี้เสมอ
ใช่ทั้งสองคนนะคะเดี๋ยวลูกแก้มบุ๋มมาต้องอีกคนหรือเปล่าคะ
อย่าเพิ่งใช่เธอพี่หน่อยจะให้ลงไม่หยุดเธอรีบกดแล้วหนูจะบอกว่าอย่างถูกกว่าไลฟ์เมื่อ
ไม่
ราคาดีมากราคาดีกว่า
วาน
คืออ่ะเอางี้อธิบายให้ฟังก่อน
เจ้าของแบรนด์เอามาขายอีกอ่ะ
เราฟังข้อมูลจากพี่พีมาหนึ่งสำหรับตัวหนูนะที่หนูอ่ะกดซื้อเซ็ตหกเดือนไปให้คนในบ้าน
อืม
ข้อที่หนึ่งคือหนูว่าฟังพี่พีทมา หนูรู้อยู่แล้วว่าพี่พีทอ่าน paper แน่นอนเพราะเขาเป็นคนอ่านแบบทุกอย่างละเอียดมาก
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ paper ทั้งหมดที่ส่งมา เพราะฉะนั้นหนูไว้ใจได้ อันนั้นหนูตัด
อืม
ค่ะ
เพราะว่าต้องเข้าใจว่า nature เราไม่ใช่ไม่ใช่คนอ่านเอง
ถูก อ่ะ
ส องพอมายืนนั่งคุยปุ๊บพี่พีถามว่ากินสามเม็ดได้ไหมกินนู่นกินนี่ได้ไหมเจ้าของแบรนด์ไม่มีความโลภอะไรเลยแต่สิ่งที่บอกว่า
ค่ะ
หลด
ลูกค้าจะเปลืองไม่เอาดีกว่าค่ะเอาแบบนี้ไหมแบบนู้นแบบนี้คือแบบรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องประทับใจแล้วอย่างหนึ่งคือเจ้าของแบรนด์ไม่ได้เน้นว่าคือขายอะโอเคทุกคนก็ขายต้องมีกำไรต้องมีมีแบบว่าเพื่อแบบอนาคตของครอบครัวแต่เขาจริงใจกับลูกค้าอันนี้นะข้อที่สอง
อืม
ค่ะ
แล้วข้อที่สามเรารู้สึกว่าโอเคในเมื่อเราแบบจะท้องแต่เรารู้สึกว่าอยากให้คนในบ้านเราร่างกายดีขึ้นให้เขาหิวได้น้อยลงโดยที่เขาไม่ต้องทรมานตัวเองอยากให้แบบทุกคนแบบสุขภาพดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาทำมาเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ายอมกดเงินเกือบหมื่นเพื่อให้คนในบ้านได้ได้ทานอันนี้คือสิ่งที่ทำให้หนูกดวันนี้เนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
รอด
ฮาลาลมีไหมไม่มีเพราะว่าของล็อตแรกที่จะออกคือวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้
ใช่ค่ะ
พร้อมกันหมดเลย
ค่ะ
ทั้งประเทศเพราะฉะนั้นถ้าแม่สั่งแต่ต้นเดือนหรือสั่งเมื่อวานหรือสั่งวันนี้ทุกอันจะออกพร้อมกันหมดคือวันที่สิบห้าแล้วของจะหมดแล้ว
ใช่
ของล็อตแรกจะหมดแล้วจริงๆนะคะอาจจะมาอีกทีคือกลางเดือนหน้านะคะ
แล้ว
ดูแบบนี้มาซื้อในช่องน้องแก้มบุ๋มก็ดีอ่ะ
ซื้อเถอะเธอยืนยันออเดอร์เลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่แต่พี่จุ๋มแต่ก่อนไปพี่จุ๋มบอกว่าพี่ชอบอะไรนะตัวอะไรนะซักถูพื้นซักผ้าอะไรพี่จุ๋มอะไรอ่ะ
หน่อย อ๋
ใช่
อ๋อ
อ
แต่พี่พี่หน่อยไม่ให้ขายใช่เขาซื้อของพี่เขาบอกชอบ
เอเท้าค่ะ ใช่ใช่ขอบคุณกับพี่จุ๋มเดี๋ยววันนี้พี่จุ๋มเอาไป
เออ
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องขายจะ
ได้นะครับ
หิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าวไม่ต้องขายแล้วน้องคิวไม่ต้องขายแล้วอ่ะ
เนี่ยดูดิพี่พีทแตะสีแล้วพี่พีทจ๋าเป็นเดียวพี่พีทไม่ได้ขายอะไรเลยนะพูดวิชาการอย่างเดียว
แล้วหนูว่าอย่างที่บอกว่า มันไม่จำหนูอ่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องมาช่วยซื้อเพื่อดันยอดหรืออะไรเลยเพราะ
นะคะเนี่ยพูด
ใช่เพราะยอดไปเวอร์
ว่าของเขาอะเปิดไลฟ์ปุ๊บของเงินยอดเงินเด้งไปสองหมื่นสามหมื่นขึ้นมาเองเลยโดยอัตโนมัติโดยที่เรายังไม่ได้พูดพี่พียังไม่ทันพูดจบด้วยซ้ำ
อืม
ค่ะ
นึกออกป่ะเราก็ที่ซื้อเพราะว่าอยากให้คนในบ้านกินจริงๆเพราะว่าเชื่อว่าโอเคคนในบ้านจะสุขภาพดีขึ้น
หลด
จะอยากน้อยลง
อืม
คือที่คุณพีทคุณแก้มบุ๋มมาวันนี้เพื่อจะมาตอกย้ำงานวิจัยว่าโอเคมันเป็นยังไงนะคะไม่ได้ว่าโฟกัสเรื่องยอดขายเลย
อืม ยอด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เตรียมอาหารรอพี่พีกับพี่แก้มบุ๋มนะ
สิบนาทีสุดท้ายได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวพวกพี่ไปเตรียมอาหารนะคะนะคะ
สิบนาทีลงไลฟ์ใครอยากได้ราคานี้
พอ
อ่ะกด
หนึ่งแสนขออีกหนึ่งแสนป่ะ
สุดท้าย อุ้ย
ตั้งเลยแม่
ฉันจะบอกให้ว่า
เชียร์เชียร์
เราไลฟ์ยืดยาวไม่ได้นี่บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา
จริง
เราต้องกลับบ้านด้วย
มาแล้ว
เนี่ยก็คุณไม่ยอม
ไม่
อันนี้คืออะไรครับ
ลงอ่ะ คุณไม่ยอมลงเนี่ยค่ะเราก็เลยเอาของมาล่อให้คุณลงเลยเราว่าเรา
หอมมากแต่พี่พี พี่พีกินไม่เป็น
บ้านเรากินอย่างนี้
กินได้
เออนี่แหละค่ะ
ถ้าคุณไม่ลงไลฟ์เราจะไม่ใส่กระปุกกลับไปให้คุณนะ
อุ้ยแรงมากเอา
มาก
น้ำลายไหลแล้ว
พี่เก่งเดี๋ยวกินกันกินกันพี่เก่งค่ะกินกันพี่จุ๋ม
ทุกคน
ตาวาวเลยเมื่อกี้
ทุกคนใครจะกดกดได้เลยเราอีกสิบนาทีจะลง
ลงแล้ว
ค่ะ
จริงๆ
สี่ทุ่มห้านาทีลงไลฟ์นะครับ
ให้ให้พี่เออ
จริงๆใครจะกดกดได้เลยอย่างที่บอกว่าวันนี้
หิวเลยป่ะ
เป็นวันที่ได้คูปองเยอะมากแล้วราคาก็คือเป็นราคาเปิดตัวเลย
เอานี้ลง
เราจะไม่เห็น
นะครับ เขาขายดีมากอ่ะ
จีบลง
คือวันนี้อย่างที่บอกตั้งแต่มาไลฟ์อะสิ่งแรกที่ ได้รับวีฟมาคือไม่เป็นไรยอดเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
คือไม่ได้สนใจยอดเลย
ใช่ไม่สนใจยอดเลย
จริงๆ
เราพูดตั้งแต่แรก
จริงๆ
ไม่ได้มาขายแค่มาให้ความรู้เฉย
แต่ทุกคนเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังความเป็นพี่พีพี่บุ๋มไม่ได้มันเป็น Data มันเป็น performance หลังบ้านเรา
มันเป็น performance หลังบ้านเรา
ไม่ได้ฉันบอกเขาไปว่าแไม่รับ <laughs> ต่อให้จะไม่กดดันฉันก็ไม่รับมันเป็น performance หลังบ้านเรา
ไม่ จริงๆพวกพวกพวกเราเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นเพราะอะไรหรอกเรามาเพื่อเป็นนักขายเข้าใจปะแล้วถ้าสมมติว่ายอดเราทำไม่ได้หรือว่าเรารู้สึกว่ามันแบบมันเราเออเราได้น้อยจริง
ตลกมากหนูก็ ใช่ใช่ มันได้น้อยจริงๆอ่ะ
ๆ หรือว่าเรากลัวว่ามันไม่ใช่ target เราก็จะแบบพยายามเลี่ยงนั่นแหละ
อืม
แล้วตอนแรกเหมือนแต่พีเขางานเยอะเขาก็เลยยังไม่ได้อ่าน paper เขาก็มาถึงปุ๊บเขาบอกว่าโอ้ยยากยากอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วคิวก็มาปรึกษาหนูหลายรอบมากหนูก็บอกว่าเอางี้เอางี้เอาไปงี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคุยให้ก่อนหนึ่งรอบ
ใช่ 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 ใช่แต่พี่บุ๋มน่ารักเหมือนจะอยากให้น้องมีงานเลยไม่รู้ตลกมาก
ไม่เพราะเคยมาไลฟ์รอบนึงแล้วกับที่นี่ใช่
ใช่พี่บุ๋มเคยมากับ อิงฟ้าวราหะแล้วรอบนึง
อ่า เคยมารอบนึง
มาที่นี่ปะหรือไปโกดังตอนนั้นอะ
ไม่ไปไป
ตอนแรกไปโกดังใช่
ไปที่หนึ่ง
พี่บุ๋มก็มี choice ให้บอกว่างั้นไปบอกคุณไอว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิเออ
อ่า นั่นแหละ
แต่แต่จริงๆตอนแรกอ่ะคือ
ก่อนจะรับยากมากทุกคนกดเถอะ
คือไม่มีเวลาไงแล้วคือ
อืม
เขาเขาตามทุกวันเลยตอนนั้นว่าเหมือนแบบโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมคือหาส่งมาเป็นปึกเป็นแบบยาวขนาดนั้นแล้วถามตอนเช้าว่าโอเคไหม
ใช่ ไม่ถามตอนห้าทุ่มจะเล่าให้ฟังตลกมากคุณไอซ์พี่พีเขาทักหนูมาตอนห้าทุ่มนั้นหนูแอปไม่ตอบก่อนนะว่าแอปหลับ ใครคุยงานตอนห้าทุ่มคุณไอซ์พิมพ์มาสะดวกไหมครับอยากให้รับตัวนี้นะคะหนูบอกพี่พีทำยังไงดีเขาทักมาแล้วหนูจะยังไม่พี่พี่บอกว่า
แล้วคิดเหมือนโรคจิตเหมือนคนลนลานเหมือนคน
ใช่ก็เขาจี้อ่ะเขาจี้จี้จี้ไว้แล้วเขาหนูก็แบบนั้นเดี๋ยวหนูบอก
รับงาน ได้วิ่งแล้วนะ
พี่พี่บอกว่ายังไม่ต้องตอบได้หนูเดี๋ยวหนูแอปหลับห้าทุ่มหนูหลับไว ปกตินอนตีสี่เดี๋ยวหนูหลับไว รอไปเลยค่ะคุณไอซ์
คิวคิว
ตลกจริง
นายบอกหลุด
ตลกจริงหนูว่าค่อยค่อยตอบแล้วกันห้าทุ่มยังทักมาอย่างเงี้ย
มีสุดท้าย
อีกห้านาทีสุดท้าย
พี่กิ่งพูดอีกรอบหนึ่งตัวนี้ขอแบบสั้นๆง่ายๆให้คนที่เพิ่งเข้ามาแล้วตัดสินใจว่าจะกดหรือไม่กดในราคานี้หรือแม่จะรอดูรีวิวของคนล็อตแรกก่อนก็ได้แล้วแม่จะเป็นผู้ผู้แบบผู้ดูล็อตสองก็ได้ผู้ลองล็อตสองก็ได้
เออ
อ่า
แต่จะไม่มีราคาพิเศษแบบนี้แล้วเนาะพี่
นะ
ทุกทุกคน
น้อย
แล้วได้กี่รอบเท่าไหร่ครับพี่หน่อย
อย่างนี้ หลัก หลักการง่ายๆอ่ะถ้าใครตอนเนี้ยกำลังเข้ามาแล้วถามว่ามันคืออะไรอ่ะมันคืออาหารเสริมตัวหนึ่งที่กินไปอ่ะสกัดมาจากใบหม่อนเนาะว่ามันจะลดการย่อย
นะ
น้ำตาลจากแป้งเชิงซ้อนได้ สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการกินอาหารหนึ่งมื้อเลยคือจะบอกว่ามันทำงานเหมือนยาเบาหวานกลุ่มหนึ่งที่ออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กไปยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ย่อยแป้งเชิงซ้อนกับน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้ให้ออกมาน้อยลงอ่ะพอออกมาน้อยลงมันก็ย่อยแป้งกับน้ำตาลได้น้อยลงเราก็ดูดซึมมันได้น้อยลง บางบางทีก็จะไม่ดูดซึมเลยแล้วมันก็ส่งผ่านไปที่ลำไส้ใหญ่เนาะแปลว่าเราจะได้รับน้ำตาลเข้าไปในร่างกายอ่ะน้อยลงหลักการมันเป็นแบบนั้นมันไม่ได้เป็นไดเรกว่าเป็นยาลดเรื่องนั้น
ค่ะ
แต่ว่ามันทำให้เราได้น้ำตาลไปในร่างกายอ่ะน้อยลงซึ่งมันก็เท่ากับเราได้พลังงานไปน้อยลงด้วยอยู่แล้วตรงไปตรงมาเลยเพราะว่าทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้งน้ำตาลมันกลายเป็นแคลอรี่เนาะที่เราใช้ในแต่ละวันเนาะมันก็ไปสะสมทีนี้พอเราได้น้ำตาลน้อยลงอ่ะในทางอ้อมอ่ะมันเท่ากับเราได้ปริมาณอาหารอ่ะน้อยลงเล็กเลย
แสนบาท
นึกออกไหมคือ
ลงเลยลงเลย
ลองเอา อ่ะพี่พีทขาลองเถอะค่ะเดี๋ยวพี่ลืมกินนะคะขออนุญาตพี่แก้มบุ๋มขอเม็ดนึงค่ะเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวกับพี่พีทกับพี่แก้มบุ๋ม
คือคือ กิน กินก่อนอาหารห้าถึงสิบนาที
ยังไม่ถึงห้า ชำระเงินเร็วเถอะ
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่ะแจกคนละเม็ดนะคะพี่
คนละเม็ด
หนูไป
กิน
คิวเม็ด
แล้วหนึ่ง
กินก่อนอาหารห้าถึงสิบนาทีหนึ่งเม็ดอ่ะ
หมายถึงพี่คิวหนึ่งเม็ดแม่เอ็น นะลูกค่ะอ่า
ออกฤทธิ์นานหกชั่วโมงนะออกฤทธิ์นานหกชั่วโมงครับ
เนี่ยตอนนี้จะถึงเวลานอนแล้ว
ที่ช่วยไปยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ย่อยย่อยน้ำตาลที่บอกอ่ะคือปกติน้ำ
อ่า
มีน้ำไหม
แป้งแป้งเชิงซ้อนกับน้ำตาลที่เป็นโมเลกุลคู่เราจะไปย่อยมันอยู่ที่ลำไส้เล็กนะ
กินไปแล้วนะคะหนึ่งเม็ดค่ะพี่พีทขาเดี๋ยวไปนอนต่อนะคะ เดี๋ยวไปรอพี่พีทกินข้าวพี่แก
และและอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงคือตัวสารสกัดจากชาเขียวครับเขาใส่มาคู่กัน
เดี๋ยวค่อยพูดวันหลังก็ได้
พูดหลังเหรอ
หนูชอบอย่างนี้หนูชอบที่พี่พีทบอกว่ามันจะค่อยๆที่ทำให้เราแบบค่อยๆให้ปล่อยน้ำตาลออกมาทำให้เราไอเนี่ย
คือคือหมายถึงว่าพอเราพอเราย่อยน้ำตาลอ่ะมันลดลงอ่ะน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดมันก็จะค่อยๆขึ้นนึกออกไหมมันก็ตรงไปมันก็ตรงไปตรงมาหลักการ
อันนี้หนูชอบ มันทำให้เราหิวช้าลง
มันมันทำให้น้ำตาลไม่เหวี่ยงอ่ะเพราะการที่เราน้ำตาลขึ้นน้ำตาลลงอ่ะมันทำให้เราหิว
อืมอันนี้หนูชอบ
นึกออกใช่ไหมเวลาน้ำตาลลงขาดน้ำตาลไงหิว
ที่หน้ามืดแล้วก็ชอบไปวีนไปเหวี่ยงอ่ะอันนั้นอ่ะคือน้ำตาลสวิง
ใช่คือคือจริงๆพอเรากินน้ำตาลเยอะๆแล้วมันพุ่งเร็วอย่างเงี้ยมันก็มีผลกับฮอร์โมนในร่างกายที่ปรับตัวไปจับน้ำตาลอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ห้านาทีแล้วค่ะพี่พีท มีใครจะกดจ่ายตังค์แล้วยังไม่จ่ายแม่จ่ายเลยหมดเวลาของเราแล้ว มีไหมคะ
อย่างนี้อย่างนี้ครับทุกคนที่เข้ามา สามพัน ถ้าถ้าถ้าสงสัยว่ามันคืออะไร
การก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกขา
ถ้า ไป search คำว่ารีดูโคสได้หรือว่าหรือว่าใบหม่อนนะช่วยลดน้ำตาลในเลือดยังไงไป search ได้ paper เยอะมาก
เยอะมากแม่ search ได้เลยว่าให้
ใช่
search คำว่าอะไรคะ
รีดูโคสเลยก็ได้ขึ้นเหมือนกัน
รีดูโค้ดเลยนี่ข้างหลังนี่เลยนี่เธอ
ว่า
search คำนี้เธอไป
ว่ามันคืออะไร
search ในแชทก็ได้เธอไป search อะไรก็ได้เธอ search เลย
พี่พีแล้วคนไม่ได้ซื้อกันห้าไม่มีเมื่อกี้หนูไปดูหลังบ้านมาไม่มีใครกดห้าร้อยห้าร้อยหนึ่งบาทเลยนะ เขากดเซ็ตเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้าทั้งนั้นพี่
คือ
น่าจะจันมาก
ผมคือหนึ่งคนที่ซื้อเซ็ตเจ็ดพัน
พี่จิ๊บจิล่าอย่างเงี้ยกดเซ็ตสามพันหกเก้าสิบ ไม่มีใครกดหนึ่งกล่องเลยอ่ะ
กินอย่างนี้กินถ้าสมมติว่า
หกกล่องเลย
คือ
สั่งแล้วแพ้เสียงในหัว
มีแต่คนกดเซ็ตใหญ่
อย่าทิ้งสามพันคนดู
อย่าทิ้งสามพันคน
พี่หน่อยแต่เอาจริงถ้ายืนอีกอ่ะ
พี่หน่อยเราสองคนเราคนไปกินข้าวกันเองสามคนพี่น้อง
มันเป็นล้านได้อยู่
อะไรนะคะ
นะ
ถ้ายืนอีกเลย
ใช่พี่ว่ายืนเลย
พี่หน่อยบอกว่าออกเมื่อวานพี่ทำสามล้านได้แล้วพี่ไม่เอาแล้ว
พี่ขายได้สาม